Yes ฮะ yes ก็ yes โอ้โห เรียบร้อย อีคิดว่าเป็นยากลากก็พอแล้วฮะ อย่าไปคิดมาก ใคร โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชม เรากลับมาพบกันแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Barbotine ฮะ หรือมันเป็นภาษาฝรั่งเศสที่ ผมก็ไม่แน่ใจฮะ ในภาษาฝรั่งเศสที่มันแปลว่ามันแปลว่าลื่นฮะ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่ผมไปดูใน Google มา มันเหมือนเป็นเครื่องปั้นดินเผาอะไรสักอย่างฮะ แต่เกมนี้เป็นแนวภาพ PSX นะ แบบเป็นภาพแบบสมัยเก่าๆอ่ะ แบบเครื่องเกมเก่าๆอ่ะฮะ แล้วก็เราจะได้รับบทเป็นคนหนึ่งฮะที่จะต้องสำรวจที่อพาร์ตเมนต์ชั้นหนึ่งฮะ ที่ชั้น7ชั้น7แล้วเราก็จะต้องแบบอยู่ในบรรยากาศที่มันแบบ uncanny ฮะ atmosphere หรือบรรยากาศที่มันไม่พึงประสงค์ หรือว่าบรรยากาศที่มัน ไม่สบายใจอะฮะ ใช่ละฮะ มันประมาณนั้นเลย แล้วเราต้องแบบอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ แล้วก็สำรวจพื้นที่ไปเรื่อยๆ จน เจอเหตุการณ์บางอย่างฮะ อย่างเช่นประมาณนี้ฮะ คนกำลัง drink แล้วก็กำลังจับปาร์ตี้อยู่ โอ้สวัสดีครับผม คุณมาตรงนี้อ่ะทำไมหน้าตาคุณ เครื่องเกมเก่าๆ หน้าตาแปลกๆนิดนึงฮะ ตัวละคร แต่โอ้โห มีการจับอย่างนี้ด้วยเหรอ บีบคอด้วย ขอบีบคอแบบจับคอลูบคอหน่อยได้ไหมอ่ะ เฮ้พวก นายเอาเบียร์ฉันไปไหมอ่ะ เบียร์อะไรวะ ตูยังไม่ดื่มเลยอ่ะ ฉันไม่เคยดื่มเบียร์เพื่อน หมายถึงแบบเขาสั่งบอกว่าให้เราแบบไปหยิบเบียร์ให้เราหน่อยได้ไหมเปล่า แบบไปหยิบ ไปหยิบ ไปหยิบเบียร์ โอเค แล้วกูจะต้องไปหยิบที่ไหนอ่ะ แล้วมันมีเสียงอะไรแบบคืดคืดด้วยฮะ ในนั้นนะเปล่าแต่เราไปไงอ่ะ เราไม่เห็นไปได้เลย อ๋อนี่ไง อ่ะ เข้าไม่ได้ ติดพี่ ปิดติดพี่ พี่คุณในภาษาเกาหลีอะฮะ <laughs> พี่คุณในภาษาเกาหลีอะฮะ เราติดคนนั้นนะฮะ อ๋อแบบ เอ้า มีพี่คุณภาษาเกาหลีเขาไม่อยู่ตรงนี้นะฮะ อ๋อ มีสองคนนี่ว่า อ๋อ คุณภาษาเกาหลี หยิบเบียร์ เฮ้ย แม่งเฮ้ย อะไรวะเนี่ย คุณผู้หญิงอะไร เฮ้ นายดู นายเป็นไงมั่งอ่ะ เป็นยังไงมั่ง และกูควรตอบยังไง โอ้ my god คำ ดูคำที่ต้องตอบอะฮะ เอาซ้ายขวา ซ้ายมันจะเป็น yes ฮะ yes ก็ yes โอ้โห เรียบร้อย ตอบปั๊บอ้วกใส่หน้ากูเลย อีนี่ กูจับเหวี่ยง โยนลงหน้าต่างเลยอะอยู่ดีเขาก็อ้วกใส่หน้าเราเฉยฮะ โอเคเพื่อน เมื่อกี้คนอ้วกใส่หน้าตัวไปเคลียร์มันด้วยฮะ ขอบคุณเพื่อน อ๋อแบบถ้าเกิดเราเดินวนไปวนมาอย่างนี้มันก็จะแบบเหตุการณ์มันก็จะดำเนินฮะ วันที่สอง โอ้มือฉัน นี่เอามือไปแลมือหลังดำอ๋อก็แบบพร้อมต่อยเปล่า มี physical ด้วยฮะ ใช่ป่ะแบบดูร่างกายตัวเองเล่นๆเงี้ย แป๊บนึงนะแล้วอย่างนี้เปิดได้ปะผมก็เห็นว่าประตูที่ไหนมันเปิดได้นะไม่เห็นเปิดได้เลย แต่รู้สึกว่า objective หลายๆอย่างที่มันกดได้ฮะมันจะเป็นสีเขียวฮะ เขียวอีแล้วเมื่อกี้มีเสียงแมลงวัน ไม่เอาถังขยะไปทิ้งวะโอ้โห อ่ะหยิบน้ำขึ้นมากระดกไหม กระดกไหมไม่กระดกเราสงสัยต้องรอนะฮะแกยังไม่คิดอยากกระดกตอนนี้ฮะ ไปไหนอะ กลับห้องเหรออ๋อแบบหยิบน้ำเสร็จอ๋อคล้ายๆอพาร์ตเมนต์แบบอยู่กับเพื่อนนะเปล่าแล้วมีปาร์ตี้แบบ ที่ college ก็ที่แบบ ที่มหาลัยอะไรเงี้ย วันที่3อ้าวแล้วมือเริ่มเปิดขี้เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงมือเริ่มเปลี่ยนไปฮะ เฮ้ยหรือเปิดขี้จริงๆเหรอวะ ลืมล้างตัวป่ะเนี่ยเพื่อน นายล้างอาบน้ำก่อนหน่อยมาหน่อยไหม โอ้โห กูว่าและสงสัยปาร์ตี้หนักไปหน่อยเมื่อคืนกินน้ำเมื่อเช้าไปแม่ง ล้นทะลักออกนอกผิวหนังเลยอะ หมายถึงแบบขี้ใครฮะขี้ใครเปิดเปื้อน โอ้ my god ทำไมความรู้สึกมัน สยดสยองขนาดนี้แต่เกิดมันมีรูนะกูปิดเกมเลยอะบอกเลยแล้วต้องไปไหนอะเอาไปข้างหน้าห้องอ๋อตรงนี้เข้าได้ฮะ อะไรก็ได้ฮะผมไม่ชอบรู มีพั่ว โอ้โหแล้ววะเนี่ย อ๋อเองกำลังบอกว่าข้างล่างนี้มันมีห้องใต้ดินอีกเหรอแบบขุดลงไปแบบห้องใต้ดินลับอะไรเงี้ย อ่ะขุด วันที่4โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหกูเล่นอะไรอยู่เนี่ยเกมอะไรเนี่ย มัน uncanny มากฮะ ไม่อยากดูกระจกเลยอะกลัว แค่เมื่อกี้กูก็รู้สึกขนลุกแล้วอะผมก็ดูแค่หน้าเกมคิดว่าแบบจะเป็นรากไม้ฮะโอ้โหนี่กูเป็น ตัวอะไรไปแล้วนะกาเมโกกอนเหรอหรือเป็นตัวอะไรกายร่างฮะผม มี tentacle รอบตัวฮะ โอ้โหห้องเหมือนใหญ่ๆขึ้นเหมือนจะใหญ่ขึ้นแล้วก็มีรูปเพิ่มซื้ออะไรรูปมาเยอะแยะเนี่ยเหมือนตรงนี้ก๊อปปี้วางเลยเพื่อนเนื้อเรื่องไม่รู้แต่ที่รู้คือเรานั้นจะต้องสำรวจบ้าน เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างอีกวะ โอ้โห อุ้ยใครอะเพื่อน หัวดอกไม้เอ็งมาสลับร่างกูไหมกูไม่อยากเป็นหัวลากไม้ตอนเนี้ย เราไปไม่ได้ด้วยฮะพี่แกไม่ให้เอาไปฮะ ไม่ไปก็ไม่ไป อ่ะถอยก็ได้ กูถอยก็ได้อ่ะ ถอยกลับห้องตัวเองอะเฮ้ยโอ้เต็มเลยอะโอ้ยดีจังเลยนะพวกเองอะได้เติบโต กูเนี่ยกลายเป็นรากไม้ไปแล้ว แต่ละคนนะฮะ ดีเหลือเกินอะ เพื่อน นายจะให้เราไปไหนน่ะ หรือว่าอยากให้เราเข้าห้องทำอาหารวะ เขาหิวข้าวเปล่า ต้องการน้ำรดน้ำให้เขาหน่อย เราลืมรดน้ำตัวเองเปล่าเลยแบบ ไม่ได้เติบโตเลยเงี้ย เอ้าแล้วแบบมายืนอยู่ตรงนี้กันเต็มเลยอ่ะ เพื่อนหยิบน้ำให้หน่อย ไม่ไปไม่ได้ฮะติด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 ซ้ายมีขวามีปั๊บปั๊บปั๊บไม่มี สงสัยห้องนี้โล่งไม่โล่งแล้วแม่งบาบังละโอ้ my god เป็นบรรยากาศที่ แย่มากฮะ ผมไม่คิดว่าเกมมันจะรู้สึกแย่ขนาดนี้มาก่อนอ๋อพี่แกหลบไปแล้วฮะอุ้ยขอบคุณ คราวหน้าเองก็เอาดอกไม้มาติดหน้าหน่อยก็ได้นะ ตัวตูเนี่ยแม่ง ยองใยแล้วอะแกมาปิดประตูปะเนี่ยขอดูก่อนนะฮะ ไม่ปิด ดีจังเลย เดี๋ยวตอนกูทำอะไรเสร็จเดี๋ยวแม่งต้องปิดกูแน่ๆ โอ้โหห้องแม่งใหญ่ขึ้น อิ้วอิ้วผมทำอะไรไม่ได้ฮะจะต้องกด อีคิดว่าเป็นยากลากก็พอละฮะอย่าไปคิดมากใครโอ้โห คิดว่าเป็นยากลากก็พอละฮะใครเป็นโรคโอ้โห เกม ดากเอาเรื่อง ดรากแบบดรากเลยนะดรากเลยอะอะไรก็ได้อะขออย่างเดียวคือไม่เอารูโอ้โหภาพเริ่มสั่นเรื่อยๆฮะ กลับได้ไหม โอ้โหมีทาง ก็คือทางลงอะฮะ อะไรอะคืออะไรคือเราหลอนยาเหรอผมว่าเราหลอนยาฮะ มีคนข้างล่าง เหมือนที่เสียงบางอย่างฮะ โอ้โหชัดเจนตัวเขียวมาแต่ไกลนึกว่ามดเขียวนึกว่าเดอะฮักนึกว่าแฟนต้าแมน มีเปซี่แมนแล้วไงอ๋อพี่ต้นไม้ไง นายรู้ใช่ไหมว่านายนั้นทำอย่างนั้นไม่ได้จนกระทั่งนายนั้นได้เห็นตัวเองอะ อะไรวะ ครับผมเห็นตัวเองแล้วครับไปล่างไม้แล้วครับแล้วพี่จะให้ผมไปเกิดใหม่ตอนไหนอะฮะกลับก็กลับอย่าแม่งต้องวิ่งใส่หลังกูแน่มาหักคอห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่นี่ โอ้โหกูไม่อยากดูเลยอะ อิว ต้องโอ้โห กูไม่ดูแล้วแอคแท็กมีการต่อสู้ด้วยฮะ โอ้มีการต่อสู้ด้วย อ๋อ สีเหลืองคือแบบจะเป็นคลิกขวาฮะอ๋อคืออย่างเงี้ย แล้วก็ตีอ๋อ สีเหลืองคือแบบปลดโล่ฮะสีโล่สีฟ้าคือโล่ฮะแต่สีเหลืองแบบคือการทำให้มันปลดโล่ฮะ ไปไหน นี่แน่ อ๋อเป็นอย่างงี้ป่ะ แล้วมันโจมตีกัน แล้วก็ตี โอ๊ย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  อะไรวะเนี่ย โอ้เหลือ3หัวใจแล้วฮะโอ้โหแล้วกูก็หวาดระแวงกับตัวเองด้วยสิ ผมจะเซ็นเซอร์ ก็ไม่รู้ว่าจะเซ็นเซอร์ได้ไหมตอนนี้ฮะเพราะมันเหวี่ยงไปมามากหรือไม่ต้องมือก็ปิดวิดีโอนี้ไปเลยก็ได้ <laughs> ไม่คิดมันจะแบบลึกขนาดนี้ฮะ อะไร มันอยู่ไหน เฮ้ยโอ้โหหลบได้นี่นี่นี่ป้องไปหนึ่งทีอะจะตีใช่ไหมอะนี่แน่ parry มันคือการ parry ฮะมาแล้วขวานทอชั้น เป็นทอเวอร์ชันอุบาทนิดนึงฮะ มาแล้ววะ ข้างหน้านี้เหรอ โอ้สองตัว อ่ะตัวหนึ่ง อ่ะ เฮ้ยเอ้ยแน่แน่ อันนี้เรียบร้อยชนะเรียบร้อยฮะ อะไรวะตอนแรกมาเป็นมิตรตอนนี้แม่งเป็นมิจฉาชีพซะงั้นอ่ะลงโดดเลยเอาขุดต่อใช้ไอ้งาเมื่อกี้ขุดเนี่ยนะ หวานเจี๊ยบฮะตอนนี้หวานเจี๊ยบกับตัวเองมากถึงจะไม่รู้ว่าตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้างแต่ที่รู้คือหวานเจี๊ยบฮะ อ่ะ เอาพวกมา อะไรพวกร้อยได้อะไรพวกร้อยได้ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาลืม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบดิหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบดิโอ้โห easy เฮ้ยอะไร เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ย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 ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาโอ้โห โอ้โหมันโอ้โหมัน rider kick เฮ้ยอาแน่อาแน่อาแน่อะไรเล่นอะไร เฮ้ยไม่ทันไม่ทันเร็วไปหน่อย
กูไม่ จิตตา
โอ้โหไม่ได้ว่ะ ท่าถีบแม่งเร็วมากฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทางยากับหัวใจเดียว โอ้โห โอ้หลายตัวด้วย ข้างในตัวฮะ นี่แน่ ไม่มียาไม่มีหัวใจเพิ่มหน่อยเหรอ กำลังจะตายแล้วน่ะเอาดิหัวใจเดียวก็เอาอะตอนเนี้ย อ๋อนี่มัน ไอ้นี่ด้วย เอ๊บ นี่มันชั้นล่างฮะ คือวาร์ปลงมาก็ได้ จากซ้ายปะ ขวา อีกหนึ่งตัว เอาดิโอ้โห กว่าจะรอดโอ้โห โคตรหนักหน่วง อ๋อคือแบบทีวีมันวาร์ปลงมาข้างล่างข้างบนไง โอ้ยสบาย โล่งตาละฮะอะไรวะเนี่ยกูหลอนยาจริงๆด้วยเหรอ ขอบคุณนะที่เล่น Barbotine อ่ะ โอ้เกมเอง แม่งโคตรจะอ้วกเกมนี้ถูกสร้างโดยอเล็กลาฟลอฟฮะ เป็นโปรแกรมเมอร์ AI Programming ฮะ เฮ้ย AI Programming โดยไอสักอย่างหนึ่งใครสักคนหนึ่งฮะและฟรีโมเดล อะไรกลับมาวันที่1ด้วย โดน ว่าไงคุณผู้หญิง ให้เลือกตอบขวาแล้วกัน แล้วก็อ้วกใส่กูอยู่ดีกูหลบได้รอบนี้ <laughs> ฮ่า สุดท้ายก็มือดำอยู่ดีฮะ เกมแม่ง แปลกดีฮะจบแล้วฮะนี่คือ Barbotine ฮะหรือเกมแปลกๆที่ ผมเอามาเล่นวันนี้ให้ดูฮะ ถึงมันจะแปลกฮะแต่มันก็เจ๋งดีฮะโดยที่แบบโอ้โห ถึงจะมีอะไรไม่ค่อยมีอะไรเยอะเหอะ แต่แม่งโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งตรงที่ดีไซน์เนี่ยแม่งคนอื่นแม่งเป็นดอกไม้กูนี่เป็นรากไม้เป็นรากไม้ทั้งนั้นปวดจิตปวดใจแล้วฮะ จบแล้วฮะ Barbotine ก็ถ้าใครชอบเกมนี้ฮะผมก็ ชอบเหมือนกันฮะแต่ติดอยู่ที่อย่างคือแม่งแบบแม่งจะแย่ไปหน่อยฮะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คลิปนี้นะฮะเกมนี้ด้วยฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ